สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับช่องร้านค้าบ้านนอกอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะจะมาตอบคำถามคอมเมนต์นะคะที่คลิป คลิปรีวิวนะคะ รีวิวเคาน์เตอร์ค่ะในราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ มีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะว่า แปดพันห้าร้อย บาทนี้ได้ครบเซตหรือเปล่านะคะ ก็จะมาตอบในคลิปนี้เลยนะคะว่า แปดพันห้าร้อย บาทได้ทั้งหมด ครบเซตเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ทั้งหมดก็จะมีสี่ชิ้นนะคะ สี่ตัวนะคะ อันนี้ตัวหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะนี่หนึ่งตัวนะคะ สองตัวตัวนี้นะคะ สามตัวก็คือตัวนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จากตรงนี้นะคะ ไปตรงนี้จะเป็นตัวที่สามนะคะ ตัวที่สี่ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ คือตัวนี้จะมีสองชิ้นนะคะ ก็เอาตัวนี้มาวางนะคะ ก็มีตัวนี้ทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ตัวนี้นะคะ นี่คือทั้งหมดชุดเนี้ยค่ะ แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็จะมีสองลิ้นชักนะคะ ตรงนี้เก็บเงินนะคะ อันนี้เก็บเอกสารเก็บอะไรก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ชั้นตัวนี้ก็จะมีช่องว่างให้ใส่ของได้เยอะแยะเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตรงนี้มีหกช่องนะคะเพื่อนๆ ข้างบนก็จะเป็นแบบนี้เลยตามนี้เลย อ่า ส่วนใครนะคะที่ ถามว่าซื้อมาจากไหนนะคะ ก็ซื้อมาจากเพจนะคะ ข้าวหอมเฟอร์นิเจอร์ค่ะเพื่อนๆนะคะ ข้าวหอมเฟอร์นิเจอร์นะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์ห้าแปด สองเก้าหกเก้า นะคะเพื่อนๆ คือจริงๆก็คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วค่ะ แต่ว่า บางท่านก็คงจะไม่เห็น ก็เลยต้องมา ทำคลิปให้ดูใหม่นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรขึ้น รูปเบอร์โทรให้นะคะ ขึ้นหน้าเพจให้นะคะ เพื่อนๆจะได้ไปติดต่อสอบถามกันเอาเองนะคะ พอดี แม่ค้าก็ตอบให้ทุกคอมเมนต์นะคะ แต่บางท่านก็ไม่ได้อ่านนะคะ เพื่อนๆ ก็เลยต้องมาทำคลิปใหม่นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะคะ นี่ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมติดตามนะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ